แนวทางการตั้ง Stop Loss อย่างมีประสิทธิภาพ แนวทางการตั้ง Stop Loss อย่างมีประสิทธิภาพ Stop Loss เอส แอล เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการบริหารความเสี่ยง ในทุกการเทรด ไม่ว่าจะเป็นคริปโตทองคำหุ้น หรือ Forex การตั้ง Stop Loss อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดการขาดทุน และปกป้องพอร์ตลงทุนของคุณจากการเปลี่ยนแปลงของตลาดที่คาดเดาไม่ได้ หนึ่ง ประเภทของ Stop Loss ที่นิยมใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง Fixed Stop Loss เอส แอล คงที่ กำหนดระดับ Stop Loss เป็นจำนวนจุดหรือเปอร์เซ็นต์คงที่จากจุดเข้าซื้อเช่น ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเข้าหากราคาลดลงถึงจุดนั้นระบบจะปิดออเดอร์อัตโนมัติเหมาะกับเทรดเดอร์มือใหม่ที่ต้องการความชัดเจน ข้อดีเข้าใจง่ายและใช้ได้ทุกตลาดข้อเสียไม่คำนึงถึงความผันผวนของตลาด หนึ่งจุดสอง Trailing Stop Loss เอส แอล เคลื่อนที่ตามราคา เอส แอล จะเลื่อนขึ้นหรือลงตามทิศทางของราคา เช่นถ้าราคาพุ่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล จะขยับขึ้นตามเป็นระยะระยะทำให้ล็อกกำไรบางส่วนเหมาะกับ Swing Trader และ Trend Follower ที่ต้องการให้กำไรเติบโต ข้อดีป้องกันการสูญเสียกำไรในขณะที่ยังให้โอกาสทำกำไรต่อข้อเสียหากตั้งค่าห่างเกินไปอาจพลาดโอกาสทำกำไรหากตั้งใกล้เกินไปอาจโดนปิดออเดอร์เร็วเกินไป หนึ่งจุดสาม Support Resistance Stop Loss เอส แอล ตามแนวรับแนวต้าน ตั้ง เอส แอล ต่ำกว่าจุดแนวรับหรือสูงกว่าจุดแนวต้านตามลักษณะของกราฟ เช่นถ้าซื้อ บี ที ซี ที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ และแนวรับแข็งแกร่งที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ อาจตั้ง เอส แอล ไว้ที่ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ เหมาะกับ Price Action Trader ที่ใช้แนวรับแนวต้านเป็นตัวกำหนดจุดออก ข้อดีลดโอกาสโดนลาก Stop Loss โดยไม่มีเหตุผลข้อเสีย ต้องอ่านแนวรับแนวต้านให้แม่นยำ หนึ่งจุดสี่ เอ ที อาร์ Based Stop Loss เอส แอล ตามความผันผวนของตลาด ใช้ True Range เอ ที อาร์ คำนวณ เอส แอล ตามความผันผวนของราคาหาก เอ ที อาร์ ของ บี ที ซี อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ อาจตั้ง เอส แอล ห่างจากราคาเข้า หนึ่งจุดห้า เท่าของ เอ ที อาร์ เหมาะกับเทรดเดอร์ที่ใช้ระบบเทรดอัตโนมัติ หรือเทรดเดอร์ที่ต้องการคำนวณ เอส แอล อย่างเป็นระบบ ข้อดีปรับให้เหมาะกับตลาดที่มีความผันผวนสูงข้อเสียต้องคำนวณและติดตาม เอ ที อาร์ ตลอด หนึ่งจุดห้า Percentage Based Stop Loss เอส แอล ตามสัดส่วนพอร์ต ตั้ง เอส แอล เป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตที่ยอมรับได้เช่น สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต เช่นพอร์ตมี หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ถ้ายอมขาดทุน สองเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงขาดทุนได้ไม่เกิน สองร้อย ดอลลาร์ เหมาะกับ Money Management Trader ที่ต้องการควบคุมความเสี่ยงในทุกออเดอร์ ข้อดีป้องกันการขาดทุนหนักจนพอร์ตเสียหายข้อเสียอาจ